มข้าวแช่
เจี๊ยบทานข้าวแช่ได้ใช่ไหมเจี๊ยบบอกว่าไม่ได้ก็ต้องได้วันเนี้ย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอ recap คุณเชอรี่เข็มอัปสรแล้วก็คุณเจี๊ยบพิจิตตราของแทร่ ขอส่องความน่ารักของทั้งคู่ค่ะทุกคนอ่าเมื่อวานนี้นะคะ คุณเชอรี่เข็มอัปสรก็ได้จัดงานกับทางนาราไทยครูซ ก็คือเป็นงานเปิดตัวนะคะ ข้าวแช่เมนูดับร้อนตำรับชาววัง ซึ่งทางนาราครูซนะคะก็รังสรรค์เมนูข้าวแช่ขึ้นมาพร้อมกับใช้ข้าวที่มาจากแบรนด์สิริไทยแบรนด์ของคุณเชอรี่เข็มอัปสรนั่นเอง ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะทุกคนเดินทางไปร่วมงานไปร่วมดินเนอร์ exclusive เมื่อวานเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณแอปทักษะออนคนสวยนะคะพี่เจี๊ยบพิจิตตราคุณ สิริต้า หมอไม่ใช่หมอช้าง พี่ป๊อปอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆในวงการบันเทิงนะคะร่วมเดินทางไป support คุณเชอรี่กันเยอะมากๆซึ่งต้องบอกว่าราคาเมนูข้าวแช่นะคะหนึ่งเซตราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาททุกคนไม่แพงเลย ตัวแอดเองนะคะยังไม่เคยลองทานเมนูข้าวแช่เลยทุกคนเพราะฉะนั้นกลับไปเมืองไทยรับรองไปลองแน่ๆซึ่งก็มีทั้งที่ เซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนนะคะหรือว่า King Power เอ็มโคเทีย เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยาก็มีนะทุกคนแล้วก็ที่ สาขาวันนิมมานสี่แยกรินคำเชียงใหม่ก็มีสำหรับเมนูข้าวแช่นี้นะคะข้าวที่มาจากสิริไทยแบรนด์ของคุณเชอรี่เข็มอัปสรทุกคนด้วยแอดนะคะเป็น เอฟ ซี ของคุณเชอรี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องการจะมา recap moment นะคะ moment ที่คุณเชอรี่แนะนำให้กับคุณ คุณเจี๊ยบพิจิตตราลองเมนูข้าวแช่มาดูกันนะคะว่าเจี๊ยบพิจิตตราของแท้นะคะเจ้าของวลีเด็ด ไม่ขยันไม่อดตาย <laughs> ไม่ขยันไม่อดตาย จะมี moment น่ารักน่ารักขนาดไหนนะคะทุกคนไปดูกันแอร์ก็ชอบอ่ะชอบคุณเชอรี่ก็อยากจะเอา moment มาแชร์กันนะคะ
อร่อยมากๆนะคะ เป็นข้าวที่สิริไทยร่วมเอ่อนารานะคะ ร่วมกับสิริไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อเขามีเครื่องเคียงเนี่ยสิบสองอย่างค่ะ ซึ่งอร่อยหมดทุกอย่างเลย แล้วที่แบบทำให้อร่อยยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือข้าวจากสิริไทยค่ะ อร่อยจริงๆนะ เพราะว่าคนที่มาแบบลองทานทุกคนน่ะบอกว่าอร่อยใช่
ใช่ มีแต่คนบอก
แล้วก็จะเริ่มขายจริงวันที่ สิบหกนี้นะคะ
สิบหก
ก็ลองมาชิมกันได้ที่ร้านนาราหรือว่าจะสั่งเป็นเซ็ตข้าวแช่ ที่เป็นเซ็ตของขวัญน่ารักมากเห็นไหมเขามีมี ปีนี้เราได้แบบศิลปินคุณนักรบนะคะ มาออกแบบ
ทีนี้โปรโมท box set หน่อย
box set ให้น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อให้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหรือซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ ก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เริ่มวันที่ สิบหก มีนาถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ยิ่งเสริมเครื่องเคียงที่มากับข้าวได้ดีค่ะ
หนึ่งเซตแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคน
วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทานให้อร่อยนะคะ
อืมอยากไปลองเลยอ่ะ คุณเจี๊ยบ ของแทร่
ตอนแรกพี่เจี๊ยบบอกว่าพี่เชอรี่ปิดฝาผิด ไม่ไม่เราจะให้มันเป็นสีดำเลยเหรอเจี๊ยบ ข้าวเหนียวดำเคยเห็นข้าวเหนียวดำใช่ไหมมันจะออกม่วงๆเนาะ
แล้วก็คือเมื่อกี้มีถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
ถ้าใครอยากไปลองนะคะผลิตภัณฑ์ของคุณเชอรี่ก็ที่
แล้วบอกว่าต้องปิดฝาผิด
นาราคูสนะทุกคน
อร่อยมากค่ะ
นี่เมนูข้าวแช่
ค่ะแล้วก็พริกกับเนี่ยหอมแดงทุกอย่างก็จะมีไส้สอดไส้ข้างใน อันนี้ใส่ได้เลยนะ เจี๊ยบ
คือเมื่อกี้ลี่ถามว่าเจี๊ยบกินเป็นไหมข้าวแช่
เจี๊ยบ เจี๊ยบทานข้าวแช่ได้ใช่ไหมเจี๊ยบบอกว่าไม่ได้ก็ต้องได้วันนี้
<laughs>
น้ำแข็งนิดนึงเนาะ
พิจิตราเจ้าของวลีเด็ด
แล้วเจี๊ยบก็แบบเหมือนตักเนี้ยทานแล้วก็อย่าไปคลุกในนี้มันจะได้ไม่มันกับข้าว
ไม่ขยันไม่อดตาย
ใช่ใช่แต่ถ้าลำบากก็คลุกข้างบนไปเลย ขอบคุณนะคะเชิญทานค่ะ
น่ารัก น่ารัก หวานละมุนมาก ละมุนทั้งคู่เลยนะคะ ละมุนทั้งคุณเจี๊ยบ ละมุนทั้งคุณเชอรี่เข็มอัปสร ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูที่คุณเชอรี่เข็มอัปสรนะคะ ไปนั่งพูดคุย ใน Standard Pop นะคะ มันมีช่วงหนึ่งที่เธอแบบ แชร์แบบการใช้ชีวิตความคิดการปล่อยวางทุกคน แอดชอบมาก ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตตามคุณเชอรี่นะ ไม่ได้ยากเลยทุกคน ง่ายมากในส่วนตัวของแอดนะ แอดเริ่มปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ตามคุณเชอรี่หลายอย่างเลยนะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าแบบชีวิตมันเบา มันสบายนะคะ มันนะ มันรู้สึกว่าเราก็สามารถช่วยรักษาโลกร้อนได้ แล้วก็หนึ่ง การปล่อยวางที่คุณเชอรี่นะคะ ให้สัมภาษณ์เนี่ย ใน ใน Share to Share หรือเปล่า เออ เออ แอดก็ลืมนะคะ ฟังดูทุกคน คือมันดีมาก มันดีมาก เอาปรับมาใช้ชีวิต เอา เอามาปรับใช้ในชีวิตของพวกเรานะคะ
เบาขึ้นได้เหรอคะ มันเหมือนง่ายนะ การปล่อยอะแต่มันต้องปล่อยอย่างมีสมดุลอะเพราะว่าเหมือนพอเรา
อืม
อือฮึ
พูดคำว่าต้องปล่อยวางนะอะไรเงี้ยหลายคนก็จะแบบเหมือนไม่เข้าใจว่าการปล่อยวางนี่มันหมายความว่าเราต้องไม่ทำอะไรเลยเหรอเราต้องไม่ใส่ใจอะไรเลยเห
อืม
ใช่ใช่
รอแต่การปล่อยหมายความว่าไม่ไปยึดอะไม่ไปยึดการที่เราเหมือนเสพอะไรอยู่ตลอดเวลากับโลกที่มันหมุนไปอย่างรวดเร็วแล้วเราต้องรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอะเพื่อนเป็นยังไงคนรอบข้างเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงคนโน้นคนนี้ในสังคมเป็นยังไงแล้วเรายึดว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้นเราอยากจะเปรียบเทียบเขาแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแน่นอนว่าความทุกข์มันย่อมเกิดมากกว่าความสุขอะ
อืม อืม
มันต้องมีเรื่องของศิลปะในการ
ใช่ใช่
balance ชีวิตอะค่ะให้ได้อะมันไม่ง่ายแต่ว่ามันฝึกได้เราต้องมีสติกลับมารู้ตัวเองบ่อยๆพอความทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วอารมณ์ที่มันแบบว่าพุ่งพล่านทำให้เรานั่นน่ะมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแทนที่จะปล่อยไหลไปกับมันว่าเราโมโหคนโกรธแล้วก็ต้องจัดการเขายังไงด่ายังไงดีนะอะไรเงี้ยแค่ดึงตัวเองกลับมาแล้วแบบอยู่กับตัวเองแล้วพอมันอยู่ไปอย่างนั้นสักพักอะไออารมณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมันจะเบาลงไปตามธรรมชาติ
ชอบมากทุกคน แอดเห็นด้วยกับคุณเชอรี่มากๆทุกคน ต้องบอกว่ายุคปัจจุบันนี้ดราม่าต่างๆ ไม่ว่าเราจะเสพข่าวโซเชียลเนาะ บางครั้งมันก็ทำให้พวกเราแบบเครียดเองโมโหเอง บางครั้งเป็น เอฟ ซี ดาราแล้วดาราทำไม่ได้ดั่งใจ ก็มานั่งโกรธนั่งวีนเหวี่ยง จริงๆนะ การปล่อยวางแบบเบาๆ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ มีสติมันก็ดีถูกไหม <laughs> เอ๊ะ ยังไงวนไปวนมา โอเคทุกคนนะ หวังว่าคลิปของคุณเชอรี่คลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามมาดูคลิปของแอด อาจจะได้อะไรดีๆนะคะ มุมมองในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ใช่แค่เป็น เอฟ ซี ดารา แต่ว่าอย่างน้อยเป็น เอฟ ซี ดารา เราก็ได้แนวคิดดีๆในการใช้ชีวิต ถูกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย